ค่ะทุกคนมีอีกหนึ่งแปลงมานำเสนอนะคะ นี่เลยจ้า เปิดมาด้วยแหล่งน้ำแบบนี้เลยนะคะ ข้างแปลงของเราก็จะมีแหล่งน้ำแบบนี้นะจ้านี่เป็นต้นยางของเราจ้า อันนี้เป็นเขตแดนค่ะทุกคนนี่เลยจ้ะ นี่เป็นต้นยางของเรา ใครที่กำลังมองหาสวนยาง พอได้กรีดนะคะ สามารถทำบ้านสวนได้นะคะที่นี่ทำบ้านสวนได้นะ แต่ว่าหน้ายางต้องขออภัยก็จะมี ตะปุ่มตะป่ำบ้างนะคะ เพราะว่ากรีดก็ยัง ฝีมือยังไม่ได้นะคะ พี่เขาก็ ให้พี่สาวกรีดให้ <laughs> ก็ฝึกฝีมือแล้วได้เท่านี้ค่ะ ทุกคนนี่เลย ต้นยางก็จะมาไซส์ประมาณ 15-18 นิ้ว อันนี้น่าจะเท่า ขวดโค้กนะคะ ทุกคนนี่เลยจ้ะ เนี่ยยางเราก็ประมาณนี้ แต่ว่าด้านนู้นของแปลงก็จะเป็นต้นใหญ่สักนิดนึงอยู่ค่ะ ทุกคน ที่สำคัญแปลงนี้น่าสนใจตรงที่ว่า ติดถนน ที่นี่บ้านหนองแวง ตำบลหนองแวง อำเภอน้ำโสม จังหวัดอุดรธานีนะคะ ทุกคนนี่เลยจ้ะ แปลงของเรา ด้านหนึ่งของแปลงติดถนน เรียบยาวมาเลยนะคะ ถนนสาธารณะ ยังไม่ได้เป็นคอนกรีตนะคะ เป็นถนนแดงๆ นี่เลยจ้ะ ต้นยางของเรา อันนี้เป็นเถียงนาเอาไว้หลบฝนได้นะคะ หรือจะมานอนกรีดยางที่นี่ก็ได้ทำบ้านสวนได้หมดเลย ส่วนใครอยากเจาะบาดาลก็ติดต่อป้าอ้วนได้นะคะ ซื้อที่แล้วอยากมีน้ำบาดาลเป็นส่วนตัว ไฟฟ้ายังไม่ผ่านได้นอกจาก ไม่มีไฟฟ้าแนะนำให้เป็นโซลาร์เซลล์เดี๋ยวนี้ทันสมัยแล้วนะคะ โซลาร์เซลล์ก็สามารถใช้งานได้ นี่เลย เนี่ยเถียงของเรา นี่ต้นยาง ต้นเล็กต้นใหญ่ปะปนกันไป เดี๋ยวพาออกไปดูถนนด้านนอกกันนะคะ ไปมาสะดวกค่ะทุกคน ห่างจากหมู่บ้านหนองแวง3 กิโล 3 กิโลค่ะทุกคนไม่ไกล เนี่ยติดถนนแบบนี้ค่ะทุกคน ยาวไปถึงนู่นติดถนนหมดเลยค่ะ ใครที่กำลังมองหาสวนยางแนะนำแปลงนี้เลยนะคะ ใครช้าอดเด้อบอกไว้ก่อน ขอบพระคุณมากค่ะ ยังไงติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะนัดชมแปลงได้ตลอด 098 547 098 547 เบอร์โทร 098 547 5768 098 547 5768 หรือเฟซหมอลำสุภาพรท่าทองติดต่อเข้ามาได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ นัดชมแปลงได้นะจ๊ะแปลงนี้สวยพื้นที่แบบว่ามัน slope ลงมาสวยงามมากๆเลยนะคะ แต่ด้านตรงฝั่งอันนี้เนาะก็จะเรียบไปแต่ตรงนู้น slope น้อยเดียว หน่อยเดียวนะคะกำลังสวยพอดีเลยนะจ๊ะ แนะนำเลยนะคะ ครอบครัวเล็กๆ ยางประมาณ 500 ต้น 400 กว่าต้นถึง 500 ต้นนะคะ ทุกคนนี่เลย ครอบครัวเล็กๆ พอได้กรีดเลยนะคะสำหรับป้าอ้วนนะคะ ก็จะแบ่งกรีดทีละ 5 แถว เสร็จแล้วก็สลับเป็นวันๆไปนะคะ จนกว่าจะสุดแดนตรงนู้น แล้วก็มาเริ่มตรงนี้ใหม่ เพื่อที่ไม่ให้ตัวเองเมื่อยนะคะ แล้วก็ต้นยางได้พัก แล้วก็เขาสามารถผลิตน้ำยางให้เราได้เยอะมากที่สุด แล้วก็ดูต้นยางก็ยังมีสีขาว เนื่องจากว่าอาจจะไม่ได้ใส่ปุ๋ย แนะนำให้บำรุงปุ๋ยขึ้นมา แล้วก็พักต้นยางไว้สัก 2 ปีอย่างเงี้ย ยางเราก็จะเขียวชอุ่มขึ้นมาเลยนะคะ แนะนำแล้วฝากไว้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ